Guess it's true, I'm not good at a one night stand. But
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ส้มซ่ารู้สึกฟินเวอร์มากๆเลยค่ะ ที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของซุปตาหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มเจมส์จิกันบ้างค่ะ เจมส์จิซุ่มเงียบรับมีสาวคุยโวเตรียมไปญี่ปุ่นเรียนร้องเต้นนาน สอง เดือนส้มซ่าเนี่ยรู้สึกใจหายแวบๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมพอได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าพระเอกซุปตาหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มเจมส์จิเนี่ยเตรียมจะบินไปญี่ปุ่นในวันที่ เก้า กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะก็แหมจะไม่ให้ใจหายได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม รอบนี้หนุ่มเจมส์จิเนี่ยไปนานถึง สอง เดือนเลยค่ะ งานนี้ทำเอาติงหนุ่มเจมส์จิอดคิดถึงไม่ได้ซะจริงๆ ล่าสุดเจอตัวหนุ่มเจมส์จิที่งานแถลงข่าวเปิดตัวโซเชียลไทยแอร์เวย์เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยให้เราฟังค่ะว่า วันที่ เก้า กันยายนนี้เตรียมจะบินไปญี่ปุ่นเพื่อไปทำโปรเจกต์งานเพลงเรียนร้องเรียนเต้นเพื่อเพิ่มทักษะให้ตัวเอง มีร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วยล่ะค่ะ ยืนยันว่ายังไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงไทยอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้เนี่ยออกมายอมรับแล้วค่ะว่ามีสาวคุยด้วย แต่สถานะยังเป็นเพื่อนกันยังไม่ขอบอกรายละเอียดว่าเป็นคนในหรือนอกวงการค่ะ ถ้าใช่เนี่ยพร้อมเปิดตัวกับสื่ออย่างแน่นอน แหมซุ่มเงียบเลยนะจ๊ะหนุ่มเจมส์จิ
You can lay with me so it doesn't hurt. Oh,
ครับก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับก็ไปทำโปรเจกต์ครับก็ไปทำเพลงแล้วก็ไปทำเพลงภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ไปเรียนร้องเรียนเต้นแล้วก็เพิ่มทักษะเล็กน้อยครับแล้วอาจจะไปทำงานเล็กๆเล็กๆน้อยๆครับถ้าเกิดมีโอกาสครับก็เป็นเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นนี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะมีทักษะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรารอติดตามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับไปทั้งหมดประมาณแปดอาทิตย์ครับค่อนข้างค่อนข้างตื่นเต้นครับแล้วก็มันก็มันก็ยากด้วยครับด้วยด้วยเรื่องของที่เราไปต่างประเทศแล้วก็เป็น เราต้องเราต้องหัดเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยศึกษาศึกษาเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็น plan ที่พี่พี่ปิ๊กเขา plan ไว้ครับแล้วผมก็อ่าก็ก็เห็นดีเห็นงามด้วยก็เลยโอเคครับโอ้ก็คงไม่มีทางทิ้งงานที่ประเทศไทยอยู่แล้วครับก็อาจจะไปหาแค่ประสบการณ์ใหม่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะหาหาโอกาส ที่ที่จะมีมีโอกาสทำงานเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองครับต้องรอจังหวะและโอกาสที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสเราอะครับว่าเขาเขาจะให้เราไปร่วมงานนู่นหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปร่วมงานในรูปแบบไหนหรือว่าจะไปทำงานในในแบบไหนอะครับไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าผมว่างานที่นี่ก็คงเป็นงานหลักอยู่แล้วเราเราแค่ไปหาประสบการณ์เพิ่มจากจากจากที่ญี่ปุ่นแค่นั้นเองครับครับก็มีคุยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ระบุสถานะความสัมพันธ์อะไรชัดเจนขนาดนั้นครับ
เป็นคนนอกวงการหรือว่าในวงการคะ
โอ้โฮอันนี้ก็ ผมไม่ ไม่บอกดีกว่าครับก็ประมาณแบบว่าคุยกันแบบเป็นเพื่อนทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรก็ถ้าเกิดว่ามันใช่จริงๆก็ก็ก็เปิดตัวได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะลงรอยว่าเป็นจริงๆจังๆหรือว่าเป็นอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แหมไม่ยอมปิปากบอกเลยนะจ๊ะหนุ่มเจมส์จิว่าสาวที่คุยอยู่เนี่ยเป็นใครกันแน่จ๊ะ
These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you?